คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่หญิงบารมีพารวย มาแล้วจ้า เลขเด็ดอาจารย์นอตตี้ เลขวิ่งอาจารย์สอน สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับคลิป เลขเด็ด เลขดัง เลขเข้าบ่อยเดินดีนะคะ วันนี้จะได้พบกับเลขเด็ดของอาจารย์นอตตี้ แล้วก็เลขวิ่งของอาจารย์สอนนะคะ พร้อมสถิติย้อนหลัง มาวิเคราะห์ข้อมูลตัวเลขไปด้วยกันค่ะ เริ่มต้นที่ เลขอาจารย์นอตตี้นะคะ สถิติย้อนหลังงวดวันที่ สิบหก สิงหาเข้าที่ เจ็ดหก นะคะ เข้าเป็นเลขล่างนะคะ หนึ่ง กันยายนอาจจะจับคู่ไม่เข้านะคะ แต่เข้าที่เลขวิ่งค่ะ เข้าที่เลข เก้า นะคะ สิบหก กันยายนเข้าที่ หนึ่ง สอง นะคะ เข้าเป็นเลขบนนะคะ งวดนี้ แล้วก็งวดล่าสุดเลยค่ะ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะ เข้าที่ ศูนย์สอง ค่ะ เข้าเป็นเลขบนเหมือนกันค่ะ สำหรับงวดนี้ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขอาจารย์นอตตี้ให้มาแล้วค่ะ วิ่งที่เลข เจ็ด นะคะ เลข สาม ตัว สี่เก้าแปด แล้วก็ สี่หกแปด นะคะ เลข สอง ตัว สี่แปด แปดเก้า แล้วก็ สี่หก นะคะเน้นเม็ดเดียวที่ สี่เก้าเก้าสี่ นะคะ ขอให้เข้าอีกเดินดีในงวดนี้นะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลมากๆค่ะ ไปดูชุดข้อมูลเลขวิ่งอาจารย์สอนกันบ้างค่ะ เข้ามาแล้วทั้งหมด สิบห้า งวดนะคะ แต่แอดสามารถหาข้อมูลย้อนหลังมาให้ดูได้เพียงแค่ เจ็ด งวดเท่านั้นนะคะ เริ่มต้นจาก หนึ่ง กรกฎาคมนะคะ อาจารย์สอนให้วิ่งที่ หก กับ เจ็ด นะคะ เข้าที่เลข หก สิบหก กรกฎาคม อาจารย์สอนให้ เก้า กับ ศูนย์ เข้าที่เลข ศูนย์ ค่ะ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ให้ สี่ กับ ห้า เข้าทั้งเลข สี่ และเลข ห้า เลยนะคะ สิบหก สิงหา ให้ที่ เจ็ด กับ แปด เข้าทั้งเลข เจ็ด และเลข แปด เหมือนกันค่ะ หนึ่ง กันยายน ให้ที่ หก กับ เจ็ด เข้าที่เลข เจ็ด นะคะ สิบหก กันยายน ให้ที่เลข สอง กับ สาม เข้าที่เลข สอง นะคะ และงวดล่าสุดค่ะ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก งวดที่ผ่านมานะคะ ให้ที่เลข หก กับ เจ็ด เข้าที่เลข หก นะคะ และสำหรับงวดนี้ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์สอนให้มาแล้วนะคะ วิ่งบนล่างที่เลข หก กับ เจ็ด ค่ะ มาดูกันว่าจะเข้าอีกเดินดีเป็นงวดที่ สิบหก กันไหมนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ แอดขออนุญาตเอาเลขของอาจารย์นอตตี้แล้วก็เลขวิ่งอาจารย์สอนมาเทียบเคียงกันนะคะ เมื่อเทียบสองสำนักแล้วจะตรงกันที่เลข สี่หก นะคะ สี่หก จะมาอีกไหม อันนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวเป็นการวิเคราะห์เทียบเคียงตัวเลขเท่านั้นนะคะ ใครชอบตัวไหนอย่าลืมเม้นต์มาบอกกันใต้คลิปบ้างนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางที่ดีสำหรับทุกท่าน หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ